เอาอย่างเนี้ย เอาอย่างกระเป๋าเนี่ยเจ้านั่น
ขึ้นก่อนเด้ออย่าฟ้าวเด้อ
เจ้าเป็นคนเว้า
เพิ่นสวดมนต์อยู่
อัดไมค์ละ
บ้านลำบ้านรวยเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดี จะสิบอกดูถึงก็บอก
เจ้าเฒ่าก็เล่า
เอาตามหน้าตา มื้อนี้เด้อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อมื้อนี้เป็นวันดีวันสิริมงคลวันโศกวันลาภบ้านนี้ ขอขอไอ ขออนุญาตขออยู่ขออาศัยเด้อเปิดเป็นเงินเปิดเป็นทองให้ลูกให้หลานให้ลูกหลานมีโชคมีชัยให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็น ให้ดำรงชีวิตให้อยู่อย่างมีความสุขเด้อลูกหลานขออาศัยไผ่เพิงแน่เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยเปิดประตูเงินเปิดประตูทองให้ลูกหลานให้หลานได้อยู่ได้อาศัยให้ทำมาหากิน
เข้าไปรถ
เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขถึงเวลาเด้อ
เวลาเท่าไหร่แล้ว
เอา
เข้าไปรถ
เพื่อนสร้างกันเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งแย่งกันเด้อบัดนี้ทำมาหากินร่ำรวยคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข
ขออยู่ขออาศัยด้วยกูเด้อ ก็ตะนจริง
บ้านนี้บ้านบ้านซุ่มบ้านเย็นเด้อนี่บ้านอุดมสมบูรณ์
ไปบัน มันมันมัน
บ้านสิริมงคล บ้านลาภบ้านรวย
อีนัดมา เจ้าบ่ทันได้มีลูกบ่
อัน เจ้าชื่อหยัง
พนิลาฮอนสันเพ็ญพักชราวงศ์ โทมัสฮอนสัน
ลูกเจ้าเจ้าดัก
อันวิลลี่ทอมมี่
อืม ไอ้มาขออยู่ขออาศัยเด้อขอให้ลูกหลานได้อยู่ได้อาศัยเปิดเป็นเงินเปิดเป็นทองให้ลูกให้หลานให้ได้อยู่ได้อาศัยเด้อพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเทวดาฟ้าดิน หน้าที่ไอ้ที่ไอ้เทวดาประจำหมู่บ้านหลังนี้เด้อบ้านเลขที่เจ็ด
แคมเมียก
แคม
ซื้อว่าอะไรนะ ว่าเหียแต่ว่าเหียแต่ก้อตันนะ เขาเจ้าบ่กินดอกกระซ้ำเขาเจ้า
แอนซี่เข้ามา เหลือเหลือหยังบ่หัน
ยับเข้าไปตั้งห้องหมีน้อยนะขอว่าศาสตร์นะ
ต้อง
อุ้ยแต่สินั่งทั้งโฮมคนไปนั่งทั้ง เพราะว่าโอ้แต่สินั่งทั้งแดด
เจ้ามาหันหลังเจ้ามาหันหลังข่อย
แต่สินั่งทั้งแดดเจ้าไปนั่งทั้งคนเจ้าหนาวไปโอ้ยร้อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เธอสิเจ้าเดียวก็ให้หาแดดเด้อบอกให้
เอ๊ะลูกข่อย
ลูกพี่ถอดเสื้ออยู่ว่าถอดถุงมืออยู่ว่าถึงมาม่วน ว่าจังไหนก็อยู่นี่
นี่ข้าวต้มน้ำเลยนะข้าวต้มโคน
ถ้าว่าเขามักแดดกันเขา
ในบ้านไม่แล้วหลานซ้ายสองคนน่ะ
เอาให้ไปตุกเอาให้ไปตุกไว้
แล่นเล่นหลับนี้
ดีใจเขาแลนไปบอก
จ้ะ
ของเพื่อน
นะจะจำจำเจียวแซ่บแห้ง กินได้ไปบักยางไป เอายัดไปหาแล้วเนี่ย
แต่ว่าได้เป็นโควิดด้วยกัน
มันพวกเป็นนะมันจะหวงไหม
ว่าได้เป็นโควิดด้วยกันเลย อย่านั่งไกลกันเด้อ
เออ ไปนะได้ใส่กับกันอีกอากาศลงรถ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มาเช่ากันนะ มาว่าประตูรถแม่แล้ว
ญาติกันก็เป็นเนี่ย ไม่เบาเลยเนาะ
เขาเป็นฝา
เบาเลย เราสิอยากเป็นเนาะ